วันนี้นะครับอยู่กับ ผมนะครับเจตนะฮะ วันนี้มีพระมาให้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญเสมา หลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่น รวยมหามงคล99นะฮะ ตอนนี้ก็ไปลุ้นละพันกันอยู่นะครับแต่ว่า ไม่ค่อยมีให้ลุ้นกันแล้วนะครับ รายการประมูลในกลุ่มก็ แทบจะไม่มีคนลงประมูลเลย เห็นวันหนึ่งก็ไม่แค่2เหรียญ3เหรียญเท่านั้นเอง ส่วนมากคน จะเก็บกันซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้มีให้ชม ประมาณ19เหรียญนะครับ นี่เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับยาเขียวนะครับ ชุดกรรมการนะครับ เหรียญสวยคมนะฮะ แล้วก็ 2K ครับ รายละเอียดเหรียญเนี่ย สุดยอดมากเลยครับ ด้านหลังก็เป็นหนุมานเนี่ย หนุมานคมมาก งานสวยมากครับแล้วก็ รายละเอียด อักขระยันต์ต่างๆเนี่ย คม สวย นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญ กระไหลทองในรายการลุ้นนะฮะ เหรียญนี้ผมได้ ทองคำมาด้วยนะครับ ต่อโค้ดเนี่ย77นะครับ กระไหลทอง เหรียญจริงสวยมากครับ ก็เป็นเนื้อ 3K 3K จะมี 3K 2 แบบ แบบแรกก็จะเป็น 3K ปกติอันนี้เป็น 3K ลงยาขอบแดงนะครับ เนื้อ3กษัตริย์ สามกษัตริย์สวยสวยสวยจริงๆครับ รุ่นรวยมหามงคล99นะครับ ทีมสร้างเดียวกับรวยยั่งยืน แล้วก็ตอนนี้รวยรุ่งเรืองเพิ่งจะออกมานะครับ นี่เป็นชุดกรรมการนะครับกระไหลทองยาน้ำเงิน ขอบ กระหนกแดงบนเขียวนะครับ ลงยาหน้าหลังนะครับ ส่วนชุดกรรมการ ผมมีอยู่ประมาณ2ชุดนะฮะ ยาเขียวก็มีอยู่2เหรียญ ก็เก็บเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อ นวะนะฮะ หน้ากากเงินหน้ากากเงินนะครับ ไม่ใช่ชุบเงินนี่หน้ากากเงิน ลงยาแดงหน้าหลัง เต็มนะฮะลงยาเต็มสูบ นะครับ ส่วน 3K อีกเหรียญนะฮะ อันนี้เลข2หลักโค้ด12นะครับ เลขเรียงแล้วก็เป็น เลขประจำวันเกิดหลวงพ่อด้วยครับเลข12ก็กระไหลกรรมการนะครับยานะน้ำเงินเหรียญที่2นะ เหรียญสวยจริงๆนะฮะสวยมากผมว่าเหรียญที่น่าเก็บเลยแหละ อันนี้ก็จะเป็น ตองทิพย์นะครับ ลงยา ลายธงชาตินะครับ หลวงพ่อพัดนี่อะไรที่เป็น ลายธงชาตินี่ไม่ว่าจะเหรียญเนื้ออะไรนี่ราคานี่ แรงทุกเหรียญนะครับ อันนี้อัปปาก้าหน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงิน รายการจองรายการที่8อัปปาก้าหน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงินหน้าหลังนะ ตัวนี้ตอกเลขโค้ด6 6 6 6 6นะครับ ส่วนนี้จะเป็นกระไหล ทอง ยาแดงนะครับชุดกรรมการ นี่นะครับชุดเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดกรรมการกับรุ่นเนื้อเนี่ย บางคนอาจจะสับสนกันได้นะครับ เพราะการลงยาจะคล้ายๆกัน นี่นะครับ รุ่นเนื้อจะอยู่ฝั่ง ขวามือแต่ชุดกรรมการ จะอยู่ซ้ายมือสังเกตที่ด้านล่างนะครับ กรรมการจะลงยาสีเขียวนะครับ แต่ในรายการรุ่นเนื้อจะไม่ได้ลงยานะครับ แล้วก็ ด้านหลังของเหรียญนะ กรรมการก็จะลงยา หน้าหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนในรายการลุ้นจะไม่ได้ลงยาไว้นะครับ แล้วก็ เนื้อ ล่างๆแล้วกัน ขนาดเนื้อล่างนะครับดูสิครับ ก็ไม่ล่างนะครับสร้างไม่เยอะ เหรียญละ 200-300 เหรียญ เนื้อละ250-300 ต่อเนื้อนะ แต่ละเนื้อสร้างน้อย อันนี้ก็ สัตตะนะครับ ลงยาเหลืองนะครับ ส่วนอันนี้ก็ มหาชนวนนะครับ เหรียญขึ้นลุงนิดหน่อย หน้ากากติดลุงนะ แล้วก็เป็นเนื้อ น่าจะทองแดงนะครับ ทองแดงหน้ากากอัลปาก้านะ นี่ก็จะเป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับ ลงยาขอบดำ แล้วก็ เนื้อสัตตะนะครับลงยาม่วง หนุมานของเขาเนี่ย ด้านหลังเป็นอะไรที่สวยสวยสวยมาก ดูครับ ยิงด้านหลังของเนื้อ 3K ด้วยเนี่ย สุดยอด แต่ผมยังไม่มีเนื้อเงินนะครับ ฝากรวยมหามงคลไว้ด้วยนะครับ